Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มีข่าวดีมาบอกนะครับ สำหรับนะครับ การที่จะใช้จะใส่ชื่อเรานะครับให้อยู่ในป้ายทะเบียนรถนะครับ อ่าแล้วก็ใช้บังคับแล้วนะครับประกาศกรมขนส่งนะครับเกี่ยวกับป้ายทะเบียนนะครับ รถแบบใหม่นะครับใส่ชื่อตัวเองได้นะครับสำหรับ อ่าเขาใช้บังคับแล้วครับประกาศขนส่งนะครับ ใส่ชื่อตัวเองได้แล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับ เผยแพร่ประกาศกรมขนส่งทางบกเรื่องเกณฑ์การกำหนดตัวอักษรประจำหมวดและกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ ระยะเวลานะครับและเงื่อนไขการประมูลหมายเลขทะเบียนรถของแผ่นป้ายทะเบียนรถ ที่มีลักษณะพิเศษสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับไม่เกินเจ็ดคนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับโดยมีสาระสำคัญนะครับดังนี้นะครับ หมวดที่หนึ่งการกำหนดตัวอักษรประจำหมวดนะครับ สองนะครับข้อกำหนดตัวอักษรประจำหมวดของแผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษนะครับสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับ ไม่เกินเจ็ดคนที่มีตัวอักษรประจำหมวด มากกว่าสองตัวนะครับหรือมีตัวอักษรผสมสระหรือเว้นวรรค หรือวรรณยุกต์ให้ดำเนิน การตามขั้นตอนดังนี้นะครับ ให้สำนักงานมาตรฐานทะเบียนและภาษีรถเปิดให้ประชาชนเสนอตัวอักษรนะครับ หรือตัวอักษรผสมสระหรือวรรณยุกต์เป็นคำหรือข้อความที่จะแก้ไขกับป้าย แผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษหรือ จะเสนอโดยสำนักงานกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการ ใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็ ให้สำนักงานมาตรฐานงานทะเบียนนะครับ และภาษีรถนำตัวอักษรนะครับ นำตัวอักษรหรือ คำหรือข้อความตาม ข้อหนึ่งที่พูดมาเบื้องต้นนะครับ ที่จะใช้เป็นตัวอักษรนะครับ ประจำหมวดออกเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับ ผ่านระบบเทคโนโลยีนะครับสาระสาธารณสนเทศนะครับ หรือรับฟังความคิดเห็นตามวิธีการนะครับ ที่ อนุกรรมการที่กำหนดนะครับสำหรับการที่จะ เพิ่มตัวอักษรหรือวรรณยุกต์ คำต่างๆนะครับที่จะเอา ใส่แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลของ ของเรานะครับเป็นของเราเองนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องให้สำนักงานมาตรฐานงานทะเบียนและภาษีรถเปิดให้ประชาชนเสนอตัวอักษรด้วยนะครับ ข้อสามนะครับเมื่อดำเนินการรับฟังความคิดเห็นตัวอักษร คำหรือข้อความที่จะใช้เป็นตัวอักษรประจำหมวดตามข้อสองนะครับ แล้วให้สำนักงานมาตรฐานงานทะเบียน และภาษีรถสรุปผลการรับฟังความคิดเห็นนำเสนอต่อคณะอนุกรรมการเพื่อ พิจารณาคัดเลือกตัวอักษรหรือคำหรือข้อความที่ เสนอในทะเบียนทั่วราชอาณาจักรนะครับ ออกประกาศเป็นตัวอักษรประจำหมวดสำหรับแผ่นป้ายทะเบียนที่มี ลักษณะพิเศษนะครับ อันนี้ที่เขาเรียกว่าลักษณะพิเศษนะครับอ่า แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ การพิจารณาคัดเลือกตัวอักษรคำ หรือข้อความที่จะใช้เป็นตัวอักษรประจำหมวด ให้คณะอนุกรรมการพิจารณาคัดเลือกตามหลักเกณฑ์นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ไม่ต้องห้ามตามพระราชบัญญัติ ชื่อบุคคลอันนี้ฟังดีนะครับ ไม่ต้องห้ามตามพระราชบัญญัติชื่อบุคคลพศสองห้าศูนย์ห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมเช่น ข้อความที่พ้องหรือมุ่งหมาย ให้คล้ายกับ พระประมาภิไธยนะครับ พระนามของพระราชินี หรือราชชินทะชินนามเป็นต้นนะครับตัวนี้ ก็คือไม่ต้องห้ามนะครับไม่ต้องห้ามตามพระราชบัญญัติ ชื่อบุคคลนะครับในปีนะครับพศ สองห้าศูนย์ห้านะครับ ที่ ที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ไม่ต้องห้ามนะครับเป็น ตามพระราชบัญญัติชื่อบุคคลในพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรม นะครับ หรือวัฒนธรรมอันดีของประชาชนนะครับ หรือเสียดสีสังคมอันนี้ข้อห้ามนะครับ หรือบุคคลหรือไม่เป็นคำหรือข้อความที่สื่อความหมาย สอบไปในทางลามกอนาจารอันนี้ห้ามนะครับนี่ห้าม หรือพระหรือหยาบคายเช่น คำผวนคำแสลงเป็นต้นนะครับ อ่านะครับคำล่อแหลมก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐและเกียรติภูมิของประเทศไทยนะครับ หรือขัดต่อแนวนโยบายแห่งรัฐเช่น ข้อความที่สนับสนุนให้ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่ง อันพีอันมี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นต้นนะครับ ไม่ขัดความเชื่อ ทางศาสนา นะครับหรืออาจเป็นประเด็นข้อขัดแย้งทางศาสนาเช่น ข้อความล้อเลียนศาสดาหรือผู้นำทางศาสนานะครับเป็นต้นนะครับ ไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเช่น ข้อความที่สอบไปในทางดูหมิ่นดูถูกประชาชนของประเทศอื่นนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับก็คือเป็นกฎข้อห้ามนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็ไม่ละเมิดหรือทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะครับ ให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ อ่าเจ็ดไม่เป็นคำหรือข้อความที่ไม่มีความเหมาะสมที่จะนำไปใช้เป็นตัวอักษรประจำหมวดนะครับ ตัวอักษรคำหรือข้อความที่เมื่อนำไปใช้กับหมายเลขทะเบียน เมื่อนับรวมกันในแนวนอน ทั้งตัวอักษรและสระหมายเลขทะเบียนจะต้องไม่เกิน เจ็ดตัวนะครับท่านผู้ชมไม่เกินเจ็ดตัวนะ แล้วข้อห้าในการพิจารณาคัดเลือกตัวอักษร นะครับ คำหรือข้อความในคณะอนุกรรมการมีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ กำหนดนะครับให้กำหนดหลักเกณฑ์นะครับการคัดเลือกตัวอักษรนะครับ คำหรือข้อความที่จะใช้เป็นตัวอักษรประจำหมวด สำหรับแผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษนะครับ เพิ่มเติมจากหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามข้อสี่นะครับ แล้วก็รายงานผลจากการพิจารณาคัดเลือกให้คณะกรรมการกองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อทราบในการพิจารณาคัดเลือก ตามวรรคหนึ่งในคณะอนุกรรมการทางสิทธิ์ ไว้ในการให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบ ตัวอักษรหรือคำ ข้อความที่เห็นสมควรนะครับมติคณะอนุกรรมการให้ถือเป็นที่สุด นะครับท่านผู้ชม ส่วนข้อหกตัวอักษรคำหรือข้อความที่คณะ คณะอนุกรรมการเห็นชอบ ให้ใช้เป็นตัวอักษรประจำหมวดสำหรับแผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ให้สำนักงานมาตรฐานงานทะเบียนและภาษี นะครับขอนำ นะครับนำเสนอนายทะเบียนทั่วราชอาณาจักรนะครับ